สาวลาวไม่เคยคิดเลยว่าการไปแต่งงานกับหนุ่มไทย หรือว่าสาวไทยจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายขนาดนี้นะคะ ซึ่งจะได้รับสิทธิพิเศษอะไรบ้าง เรามาฟังคลิปนี้กันนะคะ กราบสบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตุ้ยสาวลาวเหนือนั่นเองนะคะ หรือว่าช่องของน้องตุ้ยสาวลาวเหนือเด้อ วันนี้นะคะสาวตุ้ยก็มีเรื่องราวดีๆ จากประเทศไทยอยากจะนำมาเสนอแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังแล้วก็รับชมกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งประเด็นแล้วก็เรื่องราวที่สาวตุ้ยอยากจะนำมาเล่าก็คือเรื่องราวของสาวลาวท่านหนึ่งที่เขาไปแต่งงานกับหนุ่มไทยอยู่ที่ประเทศไทยเองนะคะ และ เขาจะได้รับสิทธิพิเศษอะไรบ้างจาก คนไทยหรือว่าจากสามีของเขาหลังจากที่เขาได้ไปแต่งงานกับหนุ่มไทยแล้วนะคะ ซึ่งเรื่องราวและประเด็นนี้ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะที่ส่งมาให้สาวตุ้ยอยู่ในไลน์ของสาวตุ้ยเองนะคะ ที่มี ยูทูบเบอร์สาวลาวท่านหนึ่งนะคะ เขาได้เล่าประสบการณ์ของพี่สาวของเขาเองที่ไปแต่งงานกับหนุ่มไทยอยู่ในประเทศไทย และได้มาเล่าประสบการณ์ของพี่สาวให้กับเขาได้ฟังอีกทีนะคะ นั่นก็คือช่องของสาวสีบ้านสวนนั่นเองนะคะ พี่ของเขาได้ไปแต่งงานกับหนุ่มไทยเนาะ แล้วก็ได้มาเล่าประสบการณ์ว่าอ่าเขาจะได้รับสิทธิพิเศษอะไรบ้าง มีข้อดีอะไรบ้างในการจะไปแต่งงานกับหนุ่มไทย และเมื่อสาวตุ้ยได้ฟังเรื่องราวของสาวสีบ้านสวนเขาได้มาเล่าแล้วนะคะ สาวตุ้ยก็ถึงกับอึ้งเลยนะคะ ว่าไม่เคยคิดว่าการที่คนลาวจะไปแต่งงานกับหนุ่มไทยจะได้รับสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะสาวตุ้ยก็ต้องกราบขออนุญาตเจ้าของช่องสาวสีบ้านสวน มากๆนะคะ ที่สาวตุ้ยจะนำคลิปของเขามาเผยแพร่อีกทีนะคะ ก่อนจะไปรับฟังหรือว่ารับชม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของสาวตุ้ยก็อย่าลืมกดติดตามช่องของสาวตุ้ยไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวตุ้ยในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไป ซึ่งประเด็นนี้สาวสีบ้านสวนเขาได้เล่าเอาไว้ สาวตุ้ยได้จับประเด็นมาได้หกข้อหลักๆนะคะ ทีนี้เราก็มาฟังพร้อมๆกันเลยว่าแต่ละข้อจะมีอะไรบ้าง และมีจุดดียังไงบ้างนะคะ ซึ่งข้อที่หนึ่งก็คือ เมื่อได้แต่งงานกับหนุ่มไทยแล้วเขาจะได้รับ สิทธิพิเศษได้ที่หนึ่งก็คือได้ได้เข้าทะเบียนบ้านและได้เลขบัตรประชาชนสิบสามหลักของหน่วยหน่วยงานของคนต่างด้าวนั่นเองนะคะเมื่อเขาได้ไปแต่งงานกับหนุ่มไทยแล้ว สิ่งที่เขาได้รับพี่สาวของเขาได้รับก็คือเข้าทะเบียนบ้านของสามีเนาะแล้วก็ได้รับบัตรประชาชนสิบสามหลักที่เป็นหมวดของคนต่างด้าวนั่นเองนะคะส่วนข้อที่สองก็คือ สามารถรับมรดกได้เมื่อคู่สมรสสามีของเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองนะคะและข้อที่สามก็คือเขาจะได้รับวีซ่าคู่สมรสนั่นเองนะคะข้อที่สี่ก็คือ เมื่อจดทะเบียนสมรสเสร็จแล้วสามารถขอยื่น สัญชาติไทย ได้เมื่อเขาแต่งงานครบอายุสามปีขึ้นไปนั่นเองนะคะและข้อที่สี่ ข้อที่ห้าเนาะขออภัยเนาะและข้อที่ห้าก็คือถ้ากรณี คู่สมรสสามีหรือว่าภรรยาไม่มีงานทำเขาสามารถไปเสนอลด ลดหย่อนภาษีได้นะคะ อยู่ในนี้เมื่อสามีของเขาเนาะหรือว่าภรรยาที่เขาไปแต่งงานด้วยเนาะไม่มี งานทำเขาสามารถไป อาเสนอลดหย่อนการเสียภาษีต่างๆได้ด้วยนะคะโอ้โห สุดยอดมากเลยเนาะและข้อที่หกก็คือ สามารถขอใบขับขี่รถยนต์อยู่ที่ประเทศไทยได้ด้วยนะคะและหกข้อนี้ก็คือ สิทธิพิเศษเมื่อเราไปแต่งงานกับหนุ่มไทยหรือว่าไปแต่งงานกับสาวไทยเราได้เป็นสามีภรรยากันแล้วยัง จะได้รับสิทธิพิเศษหกข้อเหล่านี้นะคะคือโอ้โหสตุ้ยขอบอกเลยนะคะว่าประเทศไทยนี่คือสุดยอดจริงๆสุดยอดอีหลีนะคะอยู่ในบ้านสตุ้ยเนาะประเทศลาวเรื่องแบบนี้ไม่ค่อยมีนะคะส่วนมากก็คือหลังจากที่แต่งงานกันไปแล้วชีวิตครอบครัวก็คือเป็นการรับผิดชอบของคู่สามีภรรยาต่อไปนะคะไม่ค่อยมีสิทธิพิเศษดีๆอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะอ่ะหลังจากที่เราได้มาฟัง สิทธิพิเศษของสาวลาวเมื่อได้แต่งงานกับ และคอมเมนต์ของท่านต่อมาเขากล่าวไว้ว่า ถ้าจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทยและ ลาวถ้าลูกเกิดในรัฐ ถ้าลูกเกิดในประเทศไทย รัฐบาลไทยมีเงินเดือนให้ค่านมลูกเดือนละหกร้อยบาท เป็นจริงตามที่พี่สาวของน้องบอกครับ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเขากล่าวไว้ว่า เห็นหลายๆคนที่เป็นครอบครัวในไทย ทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ได้ไปจนถึงลูกๆด้วย ขอแนะนำให้หาแฟนคนไทยให้ได้ด้วยนะ หลายๆคนที่ได้เห็นคงจะอิจฉาหน่อยๆแน่ๆ ลองไปดูได้เลย มีสะใภ้ขอนแก่น สะใภ้เชียงราย สะใภ้เมืองแพร่ สะใภ้เชียงใหม่ ทุกคนที่ได้มาอยู่แล้วก็มีความสุขกัน ก็ดีใจด้วยนะคะ คนไทยยินดีต้อนรับเสมอด้วยความจากใจจริงเนาะ เขาบอกว่าเขาบอกให้สาวสีบ้านสวนนะคะ เจ้าของช่องเขาว่าให้ไปหาแฟนคนไทยให้ได้เนาะ ถ้าว่า อ่าไปหาแฟนคนไทยได้แล้วอยู่ประเทศไทยคือสบายกว่าประเทศลาวแน่นอน เพราะว่ามีคนลาวหลายๆท่านไปแต่งงานแล้วไปอยู่กับสามีอยู่ในประเทศไทยคือเขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ และคอมเมนต์ของท่านต่อมาเขากล่าวไว้ว่า ถ้าได้จดทะเบียนสมรสกับคนไทย คุณจะได้สิทธิ์บัตรประชาชนสองสัญชาติเด้อ ลูกเต้า จะเป็นคนไทยพร้อมพร้อมถ้าลูกคลอดอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ และคอมเมนต์ของท่านต่อมาเขากล่าวไว้ว่า คลอดลูกก็ได้ค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โอ้โห วันที่เราไปคลอดลูกก็ได้ค่าคลอดลูกด้วย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ และคอมเมนต์ของท่านต่อมาเขากล่าวไว้ว่า ลดได้ภาษีแต่ต้องเป็นแฟนเป็น แต่ต้องมีแฟนเป็นผู้เสียภาษีตลอด ลดได้ เขาบอกว่าภาษีที่เขาบอกลดอ่ะเขาลดได้เนาะแต่แฟนของเขาหรือว่าสามีของเขาต้องเป็นคนที่เสียภาษีตลอดนะคะ และคอมเมนต์ของท่านต่อมาเขากล่าวไว้ว่า เรื่องมรดก ไม่ว่าเป็นคนไทยด้วยกัน ถ้าไม่จดทะเบียนก็อดได้ ส่วนการลดหย่อนภาษีนั้นลด ลดหย่อน ส่วนการลดหย่อนภาษีนั้นลดหย่อนเงินได้ของสามี สามหมื่น บาทครับ ส่วนจะเสียภาษีมากน้อย นั้นขึ้นอยู่กับรายได้สามีว่ามากเท่าไหร่ เพราะอัตราภาษีเป็นแบบก้าวหน้าคือได้เยอะเสียเยอะมากสุดตอนนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สุทธิ และคอมเมนต์ของท่านต่อมานะคะเขากล่าวไว้ว่าใช่ครับถ้าจดทะเบียนสมรสแล้วมีสิทธิ์ทุกอย่างตามที่น้องสีพูด ถูกต้องแล้วครับส่วนใบขับขี่ทำที่ลาวก็เอามาใช้อยู่ในประเทศไทยได้ครับ ทำใบขับขี่สากลนะครับจะนำมาใช้ในประเทศไทยได้ครับเขาบอกว่าเนาะ ถ้าว่าแต่งงานจดทะเบียนสมรสแล้วเขาจะมีสิทธิ์ทุกอย่างแต่ว่าส่วนใบขับขี่ก็คือ สามารถทำอยู่ในประเทศลาวและไปขับขี่อยู่ในประเทศไทยก็ได้แต่ต้องเป็นใบขับขี่ที่เป็นของสากลนะคะอ่าคอมเมนต์ของท่านต่อมานะคะเขากล่าวไว้ว่า มีทะเบียนสมรสและมีรหัสเลข บัตรประจำตัว ทำบัตรประจำตัวสีชมพูก็หมายถึงมีบัตร ประชาชนตามกฎหมายไทยก็มีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองสิทธิโดยกฎหมายสามารถอยู่ไทยได้ โดยติดตามสามีอยู่กับลูกได้ยาวถึงสิบปีจึงต่อวีซ่าและมีสิทธิ์ขอสัญชาติไทยตามสามีและบุตรหรือว่าลูกนั่นเองเนาะ อ่าคอมเมนต์ของท่านต่อมาเขากล่าวไว้ว่าลูกก็มีเงินเดือน ทุกๆเดือนหกร้อยบาทเนาะลูกของเขานะคะจะมี จะสามารถมีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนทุกๆเดือนก็คือหกร้อยบาทนั่นเองนะคะอ่าและ สิ่งที่ทุกๆท่านได้รับฟังนั่นก็คือ คอมเมนต์ของ ชาวไทยนะคะที่คอมเมนต์อยู่ในใต้คลิปของสาวสีบ้านสวนนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องราวของวันนี้นะคะสาวตุ้ยก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ้ยในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สบายดี สวัสดีค่ะ